สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับน้ำผึ้งนะคะในรายการ MorningTips ค่ะ วันนี้นะคะน้ำผึ้งมีเมนูสไตล์ญี่ปุ่นมาฝากนะคะโอนิกิริอกไก่หม่าล่าค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง ตามน้ำผึ้งไปชมเลยค่ะ เรามาเริ่มจากไก่กันก่อนเลยนะคะ เราจะเอาส่วนผสมผสมกันก่อนนะคะ อันนี้ก็คือซีอิ๊วนะคะ น้ำตาลนะคะ ใส่ไปเลย ใส่เกลือนะคะผงหม่าล่าผึ้งหลวงนะคะ ชอบเผ็ดชาเยอะๆ ก็ใส่เยอะๆเลยค่ะ ใส่พริกไทยดำนะคะ ตราผึ้งหลวงค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เคล้ากากไก่ให้ทั่วเลยค่ะ เคล้าทั้งสองด้านเลยนะคะ เคล้าเสร็จแล้วจะนำไก่ไปเข้าตู้เย็นค่ะ ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เราก็จะมาทำโอนิกิรินะคะ เตรียมข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ใส่แครอทต้มนะคะ บรอกโคลีนะคะ ข้าวโพดอ่อนนะคะเพิ่มความหอมโดยการใส่พริกไทยดำตราผึ้งหลวงค่ะ มาคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากัน เราก็จะตักข้าวนี้นะคะ ใส่เข้าไปในพิมพ์นะคะ ใช้ที่กดกดลงไปเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ อกไก่ต่อค่ะ หมักได้ที่แล้วมาย่างนะคะ ไก่เราก็สุกแล้วค่ะ โอนิกิริอกไก่หม่าล่านะคะ สัปดาห์หน้าจะมีเมนูอะไรมาฝากนะคะ ก็ต้องติดตามกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องเทศไทยตราผึ้งหลวง